สวัสดีจ้า ร้านทำเล็บตัดหนังลูกส้มเคหะบางพลีสมุทรปราการ วันนี้จะมา ตัดเล็บขบ ต่อจากลูกค้า อันนี้ลูกค้าตัดมาเองเพื่อนๆ แล้วมันเอาออกไม่ได้ และที่สำคัญลูกค้าไม่ได้อยู่แถวนี้นะ อยู่ต่างจังหวัด อันนี้เริ่มแบบ เริ่มดีขึ้นแล้วเริ่มไม่ค่อยปวดมากแล้ว แต่ก็ต้องมาดูกันก่อน ว่ามันจะเป็นอะไรอยู่ตรงไหนเนาะ อันนี้เราจะลองตัดเล็บดูก่อน โห แหย่ไปจนสุดเลยไม่เจอเล็บเลยเพื่อนๆ อันนี้ก็คงต้องเป็นหนังแล้วแหละ เราจะทำยังไงมา มันอยู่ตรงไหน หนังนะมันอยู่ตรงไหนต้องมาดูกัน จะออกยังไง อันนี้ก็ไม่ใช่ง่ายนะเพื่อนๆ ต้องใช้ตัวแงะ เขี่ยหาอย่างเดียวเลยเพื่อนๆ พอเล็บไม่มีแล้วอะแหย่ไปจนสุดแล้วไม่มีเล็บแล้ว ทีนี้เราก็มันเหลือแต่หนังแล้วทีนี้เราต้องมาดูก่อนว่า มันอยู่ส่วนไหนของเล็บหนังเนี่ย เราจะออกแบบไหน ลูกค้าบอกปวดมาก ก่อนที่จะมาตัดนี่คือปวดมากคืองัดงัด งัดอยู่นานนะแต่มันคือมันได้แค่นี้แล้วไม่สามารถเอาที่เหลือออกมาได้ อันนี้เราก็จะต้องมาขุดคุ้ยเอาซากที่เหลือของมันออกมาให้ได้เพื่อนๆ มาดูกัน ว่าเราจะทำได้หรือเปล่าเนาะ มันก็ไม่ใช่ง่ายเหมือนกันนะเพื่อนๆแผลมันยับเยินไปหมดแล้ว ลองดู เจอแล้วเพื่อนๆ ต้นตอสาเหตุ หลุดไม่ได้เลยนะเนี่ยถ้าหลุดต้องงัดยากเลย นี่ออกแล้วเพื่อนๆ มันเป็นเศษๆมันไม่ได้เป็นไอ้นะมันเป็นเศษๆที่เหลือๆค้างๆอยู่ เดี๋ยวเราจะมาดึงหนังออกให้ดูเพื่อนๆ นี่ไอตัวนี้เพื่อนๆที่มันทำให้ปวด มันคาอยู่ลูกค้างัดแล้วออกไม่ได้ มันเป็นเศษๆเป็นแบบเป็นชิ้นเป็นตอนเป็นอะไรเงี้ยเนาะ เรียบร้อย ดีนะว่ายังออกง่ายเพื่อนๆเขางัดมาขนาดนี้เราไม่รู้อะไรอยู่ตรงไหนแล้วเพื่อนๆมันกระจัดกระจายไปหมดแล้วทั้งหนังทั้งเล็บไม่รู้อะไรอยู่ตรงไหนแล้ว แต่ก็ยังโชคดีเนาะเรายังแบบ ค้นหาแล้วเอามันออกมาได้อยู่ไม่งั้นถ้างัดแล้วไม่เจอลูกค้ากลับไปปวด ปวด แน่นอนเลย เสร็จแล้ว